นั่นใครอ่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ ครับ
นี่คือต่อจากคุณตุ๊กกี้
มาจากคุณตุ๊กกี้ครับมาคนแรกครับของนักเรียนหกฉากครับ
ก็คือ แล้วก็ตรวจตรวจแลบเลือดแล้วเรียบร้อยกินข้าวเรียบร้อย
ตรวจแลบเลือดแล้วครับ ข้าวไม่กินไหมครับขออ่านบทก่อนครับเพราะว่าถ้าเกิดบทไม่อ่านกินข้าวไม่ลงครับ
โอ้โห เนี่ยฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะเอ็นดูเขานะ
ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่เวิร์กพอยต์ด้วยนะครับไม่เรียกมาเดือนกว่าแล้วนะครับ
เพียงครับมึงไม่ว่างมากกว่ามั้งโธ่
ว่างตลอด
นี่โธ่
ว่างตลอด แต่ผมต้องเช็คไงถ้ามีตุ๊กกี้มาทุกรายการ
นี่ เอาถ้าเป็นตุ๊กกี้นี่เป็นหวัดหรือเปล่านี่
ฮะไม่ได้ตรวจเลือดแล้วตรวจเลือดแล้ว
เป็น <laughs> นี่ดูเป็นหวัดไง
เอาไม่ได้ประมาทครับคุณแพ้
อ๋อตัวนี้ไม่ค่อยโทรหานะ
โทรหาแล้วนะ
เออ
ล่าสุดผมโทรหาคุณแล้วนะ
แล้วทำไมทำไมเพราะอะไร
เห็นไลฟ์ไง
อ๋อ
แล้วไปรู้ว่าตอนนี้มีคนแย่งความรักไง
หลายคนด้วยนะ
ไอ้แท็ก
ไม่ใช่แท็กไม่เท่าไหร่
เบิ้ลปทุมราช
คนใกล้ตัวคุณด้วยซื้อเสื้อให้ด้วย
ไอ้แจ็คเหรอ
เออ
แจ็คเสื้อพี่เหรอ
ซื้อเสื้อโดเรมอนให้นะ
บ้า
เออ
จริงไหมเนี่ย
เออ
กับผมมันยังมาเอาฟรีอยู่เลยกับพี่มันซื้อได้เลย
เขาขำพี่บอกว่าคุณไปเอาสูตรคุณนิกกี้เขาขำนะ
อ่า
แต่ว่าเบื้องหลังคือเขา
ซื้อเสื้อโดเรมอนให้
ใช่ใช่ นี่นี่นี่คืออะไร
ไม่จะรู้ว่ามีเงินกี่บาทเฉยๆจำไม่ได้